สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติมา แก้วจันเสริญ ครูชำนาญการโรงเรียนห้วยน้ำนักวิทยา อายุราชการ 7 ปีนะคะ จะขอเล่าความเป็นมาเกี่ยวกับความสำคัญของการพัฒนาผลงาน Best Practice นะคะ เป็นนวัตกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย โดยใช้สื่อสร้างสรรค์ผสานพลังพ่อแม่นะคะ ด้วยโรงเรียนห้วยน้ำนักวิทยานะคะ เป็นการบริหารภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการอดิเรก คำเป๊กเครือ และท่านรองนฤเทศ ทองนวลค่ะ
โรงเรียนห้วยน้ำนักได้ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ซึ่งเป็นช่วงวัยที่พัฒนาการทางด้านต่างๆ โดยเฉพาะสมองมีการพัฒนา และเกิดการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วที่สุด หากเด็กได้รับการดูแลและการจัดการเรียนรู้ที่ดี ถูกต้องตามหลักพัฒนาการและหลักวิชาการ เด็กจะเกิดการพัฒนาได้เต็มศักยภาพและส่งผลต่อการพัฒนาในช่วงวัยต่อไป การให้ความสำคัญกับการดูแลและพัฒนาเด็กในช่วงวัยนี้ จึงมีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะบุคคลที่ใกล้ชิด เช่น พ่อแม่ ผู้ปกครอง ผู้ดูแลเด็ก เนื่องจากเด็กในวัยนี้มักจะเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัวผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ด้าน ซึ่งจะส่งผลให้เด็กมีการพัฒนาที่ดี สมวัย ถือเป็นรากฐานของบุคลิกภาพ อุปนิสัย และการเจริญเติบโตทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา นอกจากนี้ยังส่งผลต่อการพัฒนาความสามารถทางด้านต่างๆ ของเด็ก พระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัย พ.ศ. 2562 มาตรา 7 ยังได้ระบุถึงหน้าที่ของบิดา มารดา และผู้ปกครอง มีหน้าที่จัดให้เด็กปฐมวัยซึ่งอยู่ในความดูแล ได้รับการพัฒนาตามแนวปฏิบัติที่ดีเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย ดิฉันในฐานะครูปฐมวัยโรงเรียนห้วยน้ำนักวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จึงได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการ ที่มุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัยให้เหมาะสมกับวัยตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 ซึ่งมีแนวทางในการส่งเสริมพัฒนาการผ่านกิจกรรม 6 กิจกรรม โดยใช้การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยใช้สื่อประกอบการสอนที่หลากหลาย ที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการเด็กปฐมวัยในทุกด้าน และตระหนักถึงความร่วมมือของผู้ปกครองที่มีต่อการดูแลเอาใจใส่ การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย จึงได้มีการวางแผนดำเนินงานให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการผลิตสื่อการสอนร่วมกัน เรียกว่าสื่อสร้างสรรค์ผสานพลังพ่อแม่เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนห้วยน้ำนักวิทยา และเป็นแนวทางการปฏิบัติของครูผู้ดูแลเด็กพ่อแม่ผู้ปกครอง ได้ใช้ประโยชน์อันจะนำไปสู่พัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ระดับปฐมวัย ให้มีความพร้อมในการศึกษาต่อในระดับประถมศึกษาได้อย่างมีคุณภาพต่อไป นวัตกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยโดยใช้สื่อสร้างสรรค์ผสานพลังพ่อแม่ ซึ่งมีขั้นตอนดำเนินงาน 5 ขั้นตอนตามแนวคิดการบริหารพารอดโมเดลประกอบด้วย 1P Plan and Participation คือการวางแผนงานอย่างรวมพลัง 2A Access for Action คือการรวบรวมปัญหาและแนวทางแก้ไข 3R Run and Resilience คือการดำเนินการตามแผนที่ยืดหยุ่นได้ 4O Opportunity คือการให้โอกาสนักเรียนได้พัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม อย่างเต็มศักยภาพ 5D Development คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประโยชน์ที่เกิดจากการรวมพลังสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อประกอบการจัดประสบการณ์เรียนรู้ เช่น นักเรียนปฐมวัยมีคุณภาพการศึกษาในระดับดีเลิศ จากรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาหรือซา โรงเรียนห้วยน้ำนักวิทยา ปีการศึกษา 2566 ระดับการศึกษาปฐมวัยทั้ง 3 มาตรฐานมีคุณภาพการศึกษาในระดับดีเลิศร้อยละ 89 ประโยชน์ที่เกิดจากนวัตกรรม สื่อสร้างสรรค์ผสานพลังพ่อแม่ ส่งผลให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการความพร้อมทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคมอย่างเหมาะสมกับวัย สำหรับปัจจัยที่ทำให้การใช้นวัตกรรมเกิดความสำเร็จมีดังนี้ หน่วยงานบังคับบัญชาคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ให้ความสำคัญกับการนิเทศติดตาม และประเมินการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาพัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเด็กและผู้เรียนทุกระดับ ทุกช่วงชั้นผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC นักเรียนและผู้ปกครองหรือชุมชนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ และพร้อมพัฒนาตนเองให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงสังคมและเทคโนโลยี และปัจจัยด้านการบริหารการจัด ภายในสถานศึกษาที่มีความยืดหยุ่นเหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพบริบทของท้องถิ่น และนโยบายต่างๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่ของสำนักคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ สิ่งที่ได้รับจากแนวปฏิบัติที่ดีหรือ Best Practice การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยโดยใช้สื่อสร้างสรรค์ผสานพลังพ่อแม่คือ การดำเนินการพัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย โดยความร่วมมือ ทั้งผู้บริหารครูปฐมวัยและผู้ปกครอง ส่งผลดีต่อผู้บริหารการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมตั้งแต่การวางแผนการดำเนินการโดยใช้กระบวนการบริหารตามรูปแบบพารอดโมเดล สร้างความรู้ความเข้าใจผสานพลังที่เข้มแข็งโดยใช้สื่อสร้างสรรค์ผสานพลังพ่อแม่ เพื่อจัดกิจกรรมที่เรียนรู้เน้นเด็กเป็นสำคัญส่งผลต่อพัฒนาการทั้ง 4 ด้านอย่างมีคุณภาพ ด้วยความร่วมมือในการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และผู้บริหารเป็นผู้นำในการปฏิบัติงาน นิเทศติดตาม ให้คำแนะนำและกำลังใจในการ จัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก เปิดโอกาสให้ครูและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการวางแผน ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา สื่อสารและสร้างความเข้าใจอันดีกัน ผสานความร่วมมือเป็นพลังสร้างสรรค์พัฒนาการเรียนรู้เด็กปฐมวัยได้อย่างมีคุณภาพ สิ่งที่ครูได้รับเช่น ครูผู้สอนทำหน้าที่เป็นโค้ชเรื่องการผลิตสื่อสร้างสรรค์ให้กับผู้ปกครองร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมผลิตสื่อการสอนเพื่อจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน รวมทั้งพัฒนาการ บูรณาการการเรียนรู้กับสิ่งแวดล้อมวิถีชุมชน สิ่งที่นักเรียนได้รับเช่น นักเรียนมีความกระตือรือร้น มีความสนุกสนานกับการร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน นักเรียนมีทักษะการสื่อสาร มีความคิดสร้างสรรค์ในงานศิลปะมากขึ้น จนมีผลงานนักเรียนที่ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศจากกิจกรรมสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษระดับปฐมวัยในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ถึง พ.ศ. 2566 สิ่งที่ผู้ปกครองได้รับเช่น ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการวางแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และการผลิตสื่อการสอนโดยมีครูปฐมวัยเป็นผู้ทำหน้าที่โค้ชสร้างความรู้ความเข้าใจในการเสริมสร้างพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของนักเรียน เป็นการสร้างเครือข่ายการพัฒนาหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนการสอนระหว่างครูผู้สอนและชุมชน ผ่านกระบวนการที่ ผ่านกระบวนการการสำรวจเพื่อบันทึกข้อมูล การศึกษา และการรวบรวมความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่มีความหมาย มีประโยชน์ และมีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆ โรงเรียนอย่างยั่งยืน เป็นการส่งเสริมนักเรียนรู้จักสืบเสาะหาความรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัวและแหล่งเรียนรู้ในชุมชน รวมทั้งเป็นการสร้างความรู้ การรับรู้ อนุรักษ์ และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนร่วมกัน
ดิฉันนางสาวทิติมาแก้วจันเถินครูชำนาญการโรงเรียนห้วยน้ำนักวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมิน วิธีปฏิบัติที่ดีหรือ Best Practice การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย โดยใช้สื่อสร้างสรรค์ผสานพลังพ่อแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้โอกาสดิฉันและผู้ปกครองปฐมวัย โรงเรียนห้วยน้ำนักวิทยาได้นำเสนอความสำเร็จ อันเกิดจากการพัฒนานวัตกรรมที่เป็น Best Practice นะคะ ในครั้งนี้นะคะ จะมุ่งมั่นร่วมกันพัฒนานวัตกรรม การสอนเด็กปฐมวัยให้เหมาะสมยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทำงานต่อไปได้เลยค่ะ ทำสวยๆค่ะ